สวัสดีครับ <laughs> มาเจอกันในโรงเรือนบอนอีกแล้ว พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยกล้าทำคลิปครับ เพราะว่าที่บ้านอ่ะมันเป็นฝนตกทุกวันเนาะแล้วก็ฟ้ามันร้องลั่นดังมากเลยทุกคน แล้วมันกลัวฟ้าผ่าไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าโรงบอนมันก็อยู่ลานกลางแจ้งเนาะผมก็เลยไม่กล้าทำคลิปเลยครับ เพราะว่าฝนตกทั้งวันแล้วก็ฟ้าลั่น เมื่อกี้จริง ๆ วันนี้ก็คือฟ้าลั่นฝนจะตกเหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้มันเงียบไปแล้ว ก็เลยแอบมาทำคลิปนะครับ ทางนี้ฝนตกทุกวันเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้มีคนมาขอดูศิลาหุ้มทองด่างนะครับ หรือว่าศิลาหุ้มทองแผลง ก็คือตัวนี้จะบอกไว้ก่อนเลยว่า มันเป็นศิลาหุ้มทองที่มันเป็นต้นธรรมดาครับ ก็คือเป็นเนี่ยตัวนี้เป็นแผลงนะครับศิลาหุ้มทองแผลง ทุกคนใครที่ซื้อศิลาหุ้มทองแผงเขียวมาอย่าทิ้งนะ อย่าคิดว่ามันเป็นสีเขียวแล้วมันจะผ่าออกมาแล้วมันไม่สวยนะครับ เนี่ยศิลาหุ้มทองแผงเขียวผ่าออกมาแล้วมันจะได้เป็นศิลาหุ้มทองแผงด่างอย่างนี้นะครับ นี่แบบนี้ตัวแผงด่างเขียวอ่อนตัวนี้สวยมาก เพราะฉะนั้นศิลาหุ้มทองเนี่ยมีสิทธิ์แผลงได้หมดทุกตัวเลย แล้วมีคนถามอีกด้วยว่าศิลาหุ้มทอง <coughs> ตัวปกติธรรมดาเนี่ย เวลาผ่าออกมาแล้วเนี่ย มันจะสามารถแผงเขียวหรือแผงด่างได้ไหมก็คือได้หมดเลยครับ ตัวแผงเขียวก็สามารถผ่าออกมาแล้วกลับมาเป็นสีเหมือนเดิม ก็คือเป็นสีน้ำตาลแดงๆเหมือนเดิมได้เหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้นศิลาหุ้มทองเนี่ยอย่าทิ้งนะ มันสามารถกลับมาเหมือนเดิมได้นะครับ มีเปอร์เซ็นต์กลับมาเหมือนเดิมนะต้นนี้ที่จริงมันเป็นสีชมพูน้ำตาลแดง แต่ว่าพอมันแก่มากๆแล้วอันนี้ไม้ประมาณปีกว่าๆนิดนึง ปีกว่าๆได้แหละ อันที่จริงตัวเนี้ยเป็นศิลาหุ้มทองที่มันเป็นตัวธรรมดา ก็คือเป็นศิลาหุ้มทองที่มันเป็นสีแดง สีชมพู สีน้ำตาล แล้วพอมันเลี้ยงมาได้ปีกว่าๆปั๊บใบเนี้ยมันออกมาเป็นสีเหลือง ซึ่งมันมีโอกาสที่จะได้ลูกด่างนะครับนะทุกต้นเลยศิลาหุ้มทอง อันนี้เลี้ยงมาปีกว่าใบใหญ่มาก ใบนี้ออกมาเป็นเหลืองนะครับ นอกนั้นก็เป็นแดงชมพูเห็นไหมนั่นอะตัวนี้ถ้าผ่าออกมา น่าจะได้ลูกหน้าเทพมาหลายต้นเลยแหละครับ เพราะฉะนั้นศิลาหุ้มทอง ตัวแผงเขียวก็อย่าทิ้งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวแผงเขียวนะ อันนี้นะครับคือศิลาหุ้มทองตัวแผงเขียวตัวที่ป๊อกผ่าไปแล้วมันได้ลูกเป็นสีเหลืองนะครับ นี่แหละคือตัวนี้แหละ ก็คือซื้อมาสองต้นเนาะมีอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้คือแผงเขียวเขียวอีเลยผ่ามาก็ได้ลูกด่างสวยเลย อันนี้ก็ตัวนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้เลยนี่สองใบนี้ อันนี้ก็คือศิลาหุ้มทองแผงเขียว ผ่าออกมาได้ลูกด่างเหมือนกันนะครับ เก็บไว้เลย เก็บไว้เลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูอะไรนะครับ ก็คือตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นม่วงจรัสกุลนะครับ มันเป็นไม้ที่เป็นก้านกลมธรรมดาเนาะ แต่ว่าบางทีผ่าไปแล้วเนี่ย มันจะมีความเหมือนมันผิดเพี้ยนไปแล้วมันก็ <laughs> นี่ผ่าออกมาแล้วมันก็แผลงเป็นไม้กาบเฉยเลยอะ แต่คิดว่า ไม้กาบเนี่ยมันคงเป็นไม้ที่มัน ผิดแปลกประหลาดไม่ค่อยแข็งแรงมั้ง เดี๋ยวพอมันเริ่มปรับสภาพตัวเองได้มันก็คงกลับมาเป็นไม้กลมเหมือนเดิมนะครับ นี่ม่วงจรัสกุลกาบ อยู่ๆออกมาเป็นไม้กาบเฉยเลยนะ จากที่พ่อแม่เขาก็เป็นไม้ก้านกลมปกตินะครับ ก็แปลกดีเหมือนกันตัวนี้ บอนสีนี้มันสามารถแผลงไปได้หลายแบบมากจริงๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือม่วงจรัสกุลเหมือนกันนะครับ นี่ตัวนี้ก็ขนาดแค่นี้ก็เริ่มกัดสีแล้วนะครับ เริ่มสวยแล้ว อันนี้กระถาง 2.5 นิ้วนะครับ ตรงกลางเขาจะเป็นสีม่วง เดี๋ยวโตขึ้นนะครับ สีม่วงจะเริ่มเยอะขึ้นนะครับ เนาะอันนี้ก็เก็บไว้ม่วงจรัสกุล ส่วนตัวนี้นะครับเป็นเศรษฐีพันล้าน ตัวนี้ผ่าออกมาจากต้นพ่อต้นแม่ที่มันไม่ค่อยด่างมากนะ แต่ว่าได้ลูกมาด่างดีมากเลย ก็คือการที่จะผ่าได้เปอร์เซ็นต์ด่าง เราไม่จำเป็นต้องเอาต้นที่มันด่างมากๆก็ได้นะครับ เอาต้นที่มันมีด่างนิดๆแล้วก็ได้ ต้นที่ด่างนิดๆมาเนี่ย พอยิ่งผ่ามันเหมือนจะยิ่งได้ด่างเยอะนะครับ ด่างมันจะได้เยอะกว่าเดิม ก็คือมันมีความแผลงอยู่ในแต่ละตัวของบอนสีอยู่แล้วเนาะ คิดว่าอย่างนั้น เนี่ยเหมือนต้นเนี้ย ก็คือได้ลูกออกมาหลายหน้ามากเลยครับ เนี่ยด่างดีมาก ที่ขายไปก็ด่างดีๆหมดเลยนะครับ ที่ขายไปเยอะมากนะครับ ไอตัวเศรษฐีพันล้านเนี่ย เนี่ยเหมือนอันเนี้ยชิ้นเนี้ยด่างเยอะเกิน เห็นไหมอันนี้คือพ่อแม่เขาไม่ค่อยด่างมากนะ แต่ผ่าไปแล้วด่างเยอะมาก ก็ ไม่จำเป็นว่าต้องซื้อด่างดีๆไปผ่านะครับ เอาด่างแค่แบบพอประมาณด่างนิดๆหน่อยๆ เอาไปผ่ามันก็ได้ลูกที่สวยเหมือนกันนะครับ บางครั้งถ้าซื้อด่างเยอะไปผ่าเนี่ย ลูกอาจจะออกมาเผือกหมดเลยก็ได้เนาะ อันนี้ก็มันก็จะเป็นความเสี่ยงที่เอามาบอกต่อจากประสบการณ์นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือศิลาหุ้มทองตัวแผลงเขียวนะครับ ที่เราผ่าไป อันนี้มันก็จะมีหน้าเกือบน้ำตาลเหมือนกันชมพูชมพู นี่ตัวนี้เหมือนกัน เห็นไหมมันจะเริ่มกลับมา มันสามารถกลับมาเป็นหน้าน้ำตาลได้นะครับ บางต้นมันก็กลับมานะ แต่บางต้นก็ด่างไปเลย บางต้นก็เป็นหน้าเทพ บางต้นก็แผงเขียวเหมือนเดิม มันสามารถกลับมาได้หลาย ๆ หน้านะครับ นี่ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ คือเป็นตัวศิลาหุ้มทองตัวที่เราคัดหน้าด่างออกไปปลูกแล้ว พวกนี้ก็จะต้องรอดูต่อไปว่า มันจะมีใบอะไรเปิดมาตอนไหนนะครับ ตัวนี้ก็ผ่าจากแผงเขียวเหมือนกัน นี่ เหมือนลูกไม้บางตัวนะครับ บางครั้งต้นแม่มันไม่สวย แต่ว่า ผ่าออกมาแล้วหน้ามันก็ไม่เหมือนแม่เนาะ มันก็จะมีความแตกต่างกันไป บางต้นก็เขียวเข้ม บางต้นก็มีความแบบ เปิดป้ายๆเป็นลายกัดสีของใบอะเนาะ ก็ต่างกันนะ ตัวนี้ยังไม่ได้ปลูกเลยนะครับ ตัวนี้ได้มาประมาณ3หน้ามันเป็นหน้าชมพูหน้าเขียว แล้วก็เป็นหน้าเขียวแก่เขียวขาวเขียวแก่ประมาณนั้น แต่ก็สวยดี นี่ตัวนี้ก็เดี๋ยวว่าจะเอาลงดินนะครับชุดนี้ เพราะมันค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง น่าจะขายไม่หมดแน่นอนนะครับ เหมือนตัวเศรษฐีพันล้านตัวนั้นนะครับ อันนี้ก็คือขายไปแล้วเนาะ เห็นไหมว่าด่างดีมากนี่ เนี่ยครับผ่าจากแม่ที่มันไม่ค่อยด่างนะครับ แล้วก็ลูกออกมาแบบโคตรด่างเลย <laughs> เนาะไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเอาแม่ด่างเยอะนะครับ นั่นแหละครับเป็นเทคนิคการเลือกแม่พันธุ์ในการที่จะเอามาผ่านะครับ เพื่อให้ลูกด่างนะครับ ผมก็จะใช้เป็นวิธีนี้นะครับ ใครสนใจหรือว่าอยากลองทำตามหรือว่าลองเอาไปเป็นกรณีศึกษาของตัวเองดูก็ได้นะครับเนาะลองไปหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาลองผ่าดู เอาแบบที่มันไม่ต้องด่างเยอะก็ได้นะครับ เอามาทดลองผ่าดูแล้วจะได้ลูกด่างประมาณไหนนะครับ